เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นได้ในโลกแต่แค่เพียงว่าไม่มีใครจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เพราะมันมีการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ
สาธุขอให้เราไม่ใช่คู่กรรมนะ
เมื่อมีการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติแล้วเนี่ย ลักษณะของแต่ละคนน่ะเมื่อมีการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติหน้าตามันเปลี่ยนพอเปลี่ยนแต่ว่าการกระทำนั้นน่ะมันจะต้องดูว่าการกระทำนั้นเกิดจากอะไรนะในอดีตเขาบอกว่า
ขอบคุณนะคะคุณเฟอร์บี้นะคะถูกใจมาเป็นแนวเลยนะ
นะก็เอาหัวใจส้มเอาอะไรมาแล้วกันนะครับถ้าต้องการถามอะไรก็หัวใจส้มแล้วก็ดอกกุหลาบแล้วกันครับนะ
คุณไหว อะไรกันเนี่ยค่ะถ้าอาจารย์พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณสำหรับถูกใจส้มนะคะเอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ
หัวใจส้ม
เนี่ยถูกใจไลฟ์
นะขอบคุณนะครับนะ
เนี่ยเกาะ กดไลค์กดเขาเรียกอะไรกดเคาะใจเคาะจอนะคะ มาให้นะคะอาจารย์นะคะ500แล้วขอบคุณมากนะคะ
ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าทุกวันนี้ไอ้บุพ
กดกันได้ต่อเลยค่ะกดกันเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ กดกันเรื่อยๆเลยค่ะ
ถามว่าบุพกรรมทุกวันนี้บุพกรรมที่ได้ว่าเกิดจากเกิดผิดแปลกอาการผิดแปลกแตกต่างในพระพุทธศาสนาปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากอะไรถามว่าคนเสื่อมไหม
เดี๋ยวอาจารย์โอช่วยกดด้วยนะคะ
คนเสื่อมไหมคนไม่ได้เสื่อมศาสนาเสื่อมไหมศาสนาไม่เคยเสื่อมแต่สิ่งที่เสื่อมคือมนุษย์เนี่ย นำพาความเสื่อมเข้ามาหากันเองคือปัญหาคือมนุษย์ตัวมนุษย์เสื่อมลงเอาว่าจริงนะตัวศาสนาเขาบอกว่าศาสนาเสื่อมมันไม่มีเสื่อมแต่ตัวคนน่ะเสื่อมลงเองเสื่อมลงทุกวันนี้ก็เพราะว่าหนึ่ง พุทธบริษัทสี่เนี่ยเขาบอกว่าดอกบัวมีสี่เหล่าใช่ไหมบางทีบางคนที่แบบยังไม่ได้ฌานเขาบอกว่า พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เลยนะบอกว่าคนที่จะสอนคนน่ะเป็นอรหันต์ได้ก็จะต้องเป็นพระอรหันต์ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นพระอรหันต์แล้วให้คนปกติมาสอนศาสนาคนเนี่ย ถ้าเขาไม่รู้ลึกซึ้งแน่แท้เนี่ยอาจจะเป็นเหตุพากันลงนรกมีคนมาเถียงผมเยอะเรื่องนี้ ผมก็บอกว่าเรื่องพระไตรปิฎกนะบางทีอ่านน่ะมันอ่านน่ะเข้าใจได้นะแบบอธิบายสาธยายตามหนังสือ
เดี๋ยวก่อนสิ แต่ว่าอาจารย์ท็อปก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยอาจารย์ท็อปยังสอนธรรมะได้เลย
ไอ้ที่สอนได้ก็เพราะมันต้องมีบุญเก่าผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันคนที่สอนธรรมะได้ หลักๆเลยนะ
ต้องเป็นอรหันต์เลยขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ในห้องกรรมฐานพระอรหันต์ต้องรับรองก่อนผ่านการรับรองจากพระอรหันต์ในที่นี้คือไปเรียนตามหลักสูตร พระอรหันต์มาก่อนพระอรหันต์ก็คือสายแบบฝึกกรรมฐานอย่างเงี้ย
อย่างอาจารย์ท็อปไปฝึกมโนมาแล้วในห้องแล้วแบบเป็นแบบว่าเป็นปีเป็นปีเลยนะอาจารย์ท็อปอะ
หรือว่า หรือแนว หลวงพ่อวิริยังอ่ะที่ครูกรรมฐานอ่ะคือต้องเข้าหลักสูตรอบรมก่อนเมื่อเข้าหลักสูตรอบรมเสร็จแล้วเนี่ย จนสอบผ่านอารมณ์สอบกรรมฐานได้จึงมาสอนอย่างนั้นอ่ะไม่ผิด ถามว่าไม่ผิดเพราะอะไรครูบาอาจารย์ได้อนุมัติมาแล้วอนุมัติเนี่ยหมายถึงว่าเห็นถูกมองถูกเข้าใจถูกอันนั้นอ่ะถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเรียนกับคนที่แบบว่าฟังพูดแล้วแย้งอย่างฌานสี่ยังไม่รู้จักเลยนี่ก็แปลว่าไม่ได้เรื่องแล้วนี่เรื่องจริงนะฌานสี่เนี่ยปุถุชนธรรมดาสามารถทำได้โดยอัตโน